สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลไทยทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ คลิปนี้แฟนโซนคอมเมนต์จะนำเสนอเกี่ยวกับคอมเมนต์มุมมองความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลโครเอเชีย หลังจากที่พ่ายกับทีมชาติไทย 3-0 เซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับ ต้องบอกว่าเมื่อเย็นที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะโครเอเชีย 3-0 เซตนะครับ ซึ่ง คะแนนก็ 25-18 25-13 และ 25-21 นะครับ ซึ่งแมตช์นี้เนี่ย top score ได้แก่อัชราพรคงยศนะครับ 22 คะแนน รองลงมาก็เป็นชัชชุอรโมกศรีนะครับ 14 คะแนนนะครับ สาวไทยตอนนี้เนี่ยลงสนาม 3 นัด ชนะ 2 แพ้ 1 มี 5 คะแนนนะครับ ต้องบอกว่าโอกาสเข้ารอบเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งนัดต่อไปเนี่ยทีมชาติไทยจะลงการแข่งขันในวันที่ 29 กันยายน หรือว่าวันพรุ่งนี้เวลา 1 ทุ่มตรงพบกับเกาหลีใต้นะครับ ก็สามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง Workpoint หมายเลข 23 นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลโครเอเชียกันครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรหลังเกมที่แพ้กับทีมชาติไทยครับผม โดยความคิดเห็นของแฟนโครเอเชียท่านแรกเนี่ยเขาบอกว่ามันน่าเสียใจ ประเทศไทยได้คะแนนจากการบล็อกลูกตบของเรา คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราสู้กับโปแลนด์ได้ดีมากๆ แต่การเจอกับไทยมันคนละเรื่องเลย เหมือนเราจับทางไทยไม่ได้เลย มุมมองต่อมานะครับ ไทยมีความรวดเร็วในการเล่นและมีเกมรับที่ดีในแมตช์นี้ มุมมองต่อมานะครับ เรามีสรีระที่ดีกว่าไทย แต่ทำไมถึงไม่ได้เปรียบไทยเลยในแมตช์นี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ไทยเล่นกับเราง่ายมากๆ เราไม่ได้สร้างความกดดันอะไรให้ไทยเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ หวังว่าแมตช์นี้จะเป็นบทเรียนให้เราในการรับมือกับทีมในเอเชียให้ดีขึ้นกว่านี้นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจอบอลเร็วของไทย พวกเราไปไม่เป็นเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กองเชียร์ไทยเข้ามาชมความหล่อของโค้ชเรากันใหญ่ ว่าเขาหล่อหน้าตาดี โอ้โหแฟนวอลเลย์บอลไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ยอมรับความพ่ายแพ้ ไทยมีรูปแบบการทำแต้มที่หลากหลายมากๆ มีบอลที่รวดเร็วจนเราจับทางไม่ได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ กองเชียร์ไทยคงมีความสุขน่าดู เห็นเต้นกันใหญ่เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยรับเหนียวมาก บวกกับมีเกมบุกที่รวดเร็วทำให้เราแพ้ทางจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ควรแก้ทางบอลไทยให้ได้โดยด่วน แล้วใช้สรีระความสูงให้เกิดประโยชน์นะทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ กองเชียร์ไทยไม่สนใจผลการแข่งขัน แต่สนใจโค้ชของพวกเราแทน โอ้โค้ชของโครเอเชียหน้าตาดีนะครับผม และคอมเมนต์สุดท้ายที่แอดมินไปส่องมาได้นะครับเขาบอกว่าจับทางบอลเร็วไม่ได้เลย ไทยหลากหลายมาก เล่นเอาทีมเราไปไม่เป็นเลยจริงๆ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลโครเอเชียที่แอดมินไปหามาได้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็แอดมินไปตั้งใจไปหามาจริงๆจ้า